ลามืออาชีพทั้งนั้นนะฮานอนี่ปื้อ
โอเค
นี่เนาะทุกคนเนาะโอ้ ตายตายตาย สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาหานอเด้อ มาเข้าป่าหานอนำบาวเล็กจังหวะนำทุกคนเนาะมามา มาหานอมาหานอพี่น้องอยู่ไส
วิทย์เฮโหง
กูมีแล้วมีแล้ว
วิทย์โหง
มีแล้ว เอ๊ะนอใหญ่เลยนี่
เออเนาะโอ้โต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 
โอ้สวยจะได้เนาะ ยักษ์ นี่ โอเคนะ
ของแท้โอ้ไหลนอหนึ่งไป ใส่นอนอพี่น้องเลย มาหานอเด้อ
เบิ่งซอกเลย
โอ้โต นี่นะนอนนึงนี่นะ
ว้าวอ่ะ
เอาเลยแม่
เขามาถ่ายหูไว้
ไป
โอ้กูตายแล้วโนด้วงนี่หรอกเอาไปหรอก
หน่อไม้หน่อไม้
วิทย์ยึดตลอดนะพี่น้อง
ลืนแต่นอนความลงหน่อย
แค่กว่าเครื่องเออเพื่อเลิกกับน้ำเนี่ยสั่งเลยว่ะ
อู้ ดูตัว เอีย บอกโอ้ โอ้ยลายตาบุรีบ่ได้แล้วนอนอยู่เวียงนี่ นอนนอนนอนพี่น้อง พูดนี่ไปตะหุ่น ขามีขามีแบบที่ พูดลายได้นอนเนี่ย
เขานำเอานอสั่ง
มื้อนี้พี่น้อง ก็จะเอาอะไรนอนนึงมาทำอะไร โอ้ พี่น้อง หน่อไม้หน่อไม้ นี่นี่พี่น้องเนาะบรรยากาศยามแลงกับการหาหน่อไม้โอ้ย ได้หลายได้หลายได้หลาย นี่
ไม่อู้ตัวไหนพวกนี้
เออได้หลายเลย
ไม่เอาเพื่อ มันผ้ามาเลย
นำมานำมาพี่น้อง หาหน่อไม้กับว่าน่ะ ผู้ว่าไทยบ้านนี่นะ หากินตามแบบธรรมชาติเนาะค่ำยามแลงเลิกเวียกเลิกงานมาเนาะพี่น้อง หาหน่อไม้ โอ้คัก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  มีบ่มีบ่
มีมีดวงเยอะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้สองดวงคน
เออโอ้โห
เยอะตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้คน อ้ามีตัวใหญ่หลายตัว จับไปเบิ่ง
เออเอาอะไรเอาอะไรทิศ นี่เนาะการหาหน่อไม้อยู่เวียงจันทน์เนาะบ่ธรรมดาพี่น้อง โอ้หน่อบักใหญ่เลยนะท่านผู้ชมเอ้ย จักหน่อยโชว์ให้เบิ่งเนาะ โอ้สุดยอดสุดยอด แต่ละมืออาชีพทั้งนั้นนะหาหน่อนี่ปื้อ
โอเค
นี่เนาะทุกคนเนาะโอ้ ตายตายตาย นี่เนาะว้ายทุกคนเลย หาหน่อไม้คอยข่าวยามแลงได้เบียดงานมานี่เนาะ มากับเบ้าไต้หวันนะทุกคนหลายๆแล้วเนี่ย ไปทางพุ่นป่ะ
นี่ตัวใน
ไปไปทางพี่โต ขอพี่ตัวติด มาที่แม่ หลายๆเนาะโอ้นี่เนาะ
แม่บ่ใส่ตาเล็กนี่
สายตาแหลมคมจังไรเลยพี่น้องเลย สายตาบดีนี่ก็คือว่าจบข่าวเลย ห้าเทนอนตุ่มน้อยๆนั่นหลายแล้ว
น้อยๆครับ ออกเลยเพิ่มตัวนี้
อืมนี่นะลงนี่
นี่ โอเคนี่
ดูตัว นี่ที่ใช่ก่อนนี่
เอาอยู่ลุ่มก่อน ครับ ผมมีบอกไล่ด้วยเนาะ
ใช่ก่อนยืมมีด้วย
นิดนิดนิดกับข้าวดีพอ
โอ้อันนี้ครับไปเลยนะ ตำลิ้นเฉยๆเนาะน้องเลย อุ้ย นี่นี่พี่น้องโอ้โห นออยู่เวียงนี่ก็ใจลงนึงบ่ธรรมดาเลย
ตอนนั้นเข้าไปแล้ว
ฮะ
ดูในฝั่ง ได้ปะ
คิดดูทิคิดดู อันนี้ลอยมันน่ะวางหมด
นักลง
เอาอย่าไปเลยเอา โอ้โห
โอเค
ของแท้เนาะ
โอ้ยังอ้วน อยู่ในพอไปได้
เอาอันนั้นมาดูอือ สองอันไหนขายได้ ก็เองน้อยๆนั่นนี่ถ้าเอาหลาย เป็นกินไปหน่อยไป เอ๋ไปเลย เออ
ใช่หาเพียงนิดเดียวก็ได้นะคุณ
อันนี้
หาเพียงนิดเดียวก็ได้แล้วเนาะพ่อแก
เนาะ ก็คือคืนได้เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ ไอติมคู่เลยวะ ไอติมคู่เลยวะ
เต็มคู่เต็ม ได้สามสี่นอหนึ่ง
โอ้แฟนทิศล็อกสินะ ทิศลายเลย
มันไหล
อืม
ลากก็ได้
ทิศลายลากลายเลย แข่งกันหานอเนาะ
มึงบ่เอาเหรอ
ถามไป
บ่พอมึงบ่เอา เออได้ดวงเดียวแล้วพ่อแล้วมันบอก ถ้านักไปเอาอีกอ่ะ
นำหัวหน้าพี่นะเนาะ ไปคือละ โอ้หัวหน้าเขาได้ลายเลย โอ้ครับครับครับทิศได้ลายบ่ทิศ ปะโต รับมือเอกกันว่ากำสู้ดูกำสู้ดูอือโอ้ก็ใจนอเนาะ
โอ้เรือจน
คักหลายคักหลาย
ทำกินง่ายเลย
หากินตามตามธรรมชาติบ่ว่าพี่น้องเนาะ
กินจนง่าย
ยัง